หลังจากที่นายชัช ชลวรแสดงเจตนาลาออกจากการเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้นัดประชุมเพื่อลงมติเลือกประธานศาลรัฐธรรมนูญคนใหม่โดยคณะตุลาการทั้ง9คนเดินทางมาร่วมประชุมครบองค์คณะ สำหรับการลงมติเลือกประธานศาลรัฐธรรมนูญคนใหม่ในวันนี้มีนายวสันต์ สร้อยพิสุทธิ์ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่มีความอาวุโสสูงสุดในสายศาลยุติธรรมเป็นตัวเต็ง โดยก่อนหน้านี้นายจรัญ ภักดีธนากุลและนายบุญส่งกุลบุปผาได้แสดงเจตจำนงไม่ขอเสนอตัวเข้ารับตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญ โดยกระบวนการคัดเลือกประธานศาลรัฐธรรมนูญคนใหม่จะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตราที่ 206 โดยผู้ที่จะดำรงตำแหน่งประธานจะต้องได้รับคะแนนเสียงข้างมาก จากการลงมติของคณะตุลาการหรือต้องได้รับการลงมติอย่างน้อย5เสียงจากการลงคะแนนลับ ผลการประชุมปรากฏว่าคณะตุลาการมีมติเป็นเอกฉันท์เลือกนายวสันต์ สร้อยพิสุทธิ์เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญตามคาด โดยหลังจากนี้จะมีการเสนอรายชื่อไปยังประธานวุฒิสภาเพื่อนำทูลเกล้าทูลกระหม่อมแต่งตั้งเป็นลำดับต่อไป ก่อนหน้านี้นายวสันต์เคยแสดงความคิดเห็นว่าตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญเป็นตำแหน่งที่มีภาระเนื่องจากมีปัญหาทั้งในและนอกองค์กรทั้งยังมีความกดดันทางการเมืองโดยนายวสันต์มองว่าประธานศาลรัฐธรรมนูญคนใหม่จะต้องมีการปรับภาพลักษณ์ขององค์กรเพื่อเรียกความมั่นใจจากประชาชนอีกครั้ง
โอ้โหมันเป็นภาระยุ่งนะ
อาจารย์มองว่ามันเป็นภาระ
มีปัญหาทั้งภายในทั้งภายนอก มันก็มีอ่ะอยู่ตรงไหนก็มี ถ้าเข้ามาวุ่นวายกับพวกการเมืองมีแรงกดดันเท่านั้น เพราะว่า ตอนนี้บ้านเมืองมันเอาแต่ความถูกใจไม่เคยเอาความถูกต้องกันหรอก
นายวสันต์ สร้อยพิสุทธิ์มากด้วยประสบการณ์ในสายงานศาลยุติธรรมเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานศาลอุทธรภาค 7 ประธานแผนกคดีแรงงานในศาลฎีกาและประธานแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวในศาลฎีการวมทั้งเคยเป็นแคนดิเดตในการสรรหากกต.มาแล้วชื่อของนายวสันต์ยังเป็นที่รู้จักจากการถอดถอนจากองค์คณะตุลาการในการตัดสินคดียุบพรรคประชาธิปัตย์เนื่องจากถูกกล่าวหาว่ามีความใกล้ชิดกับพรรคประชาธิปัตย์ ทั้งนี้นายวสันต์ยังเป็นคู่กรณีในการฟ้องนายเกียรติอุดมเมนศักดิ์สสพรรคเพื่อไทยฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาจากกรณีที่นายเกียรติอุดมกล่าวหาว่านายวสันต์ได้ไปพบกับสสพรรคประชาธิปัตย์นอกจากนั้นนายวสันต์ยังเคยเป็นองค์คณะผู้พิพากษาที่พิจารณาคดีที่คุณหญิงพจมานชินวัตรประมูลซื้อที่ดินย่านรัชดาภิเษกจากกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินอีกด้วย อย่างไรก็ตามบทบาทและการแสดงวิสัยทัศน์ของประธานศาลรัฐธรรมนูญคนใหม่ยังคงน่าติดตามโดยศาลรัฐธรรมนูญชุดปัจจุบันยังเหลือวาระในการดำรงตำแหน่งอีก6ปีในการพิสูจน์ผลงานกับบทบาทสำคัญในการวินิจฉัยคดีทางการเมือง